คาไทยมาแล้ว Mi สิบเอ็ด Lite มีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ ราคาไทยมาแล้ว Mi สิบเอ็ด Lite มีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ ล่าสุดทางเสี่ยวมี่ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาชิกใหม่รุ่นเล็กสุดของตระกูล Mi สิบเอ็ด ซีรีส์อย่าง Mi สิบเอ็ด Lite เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สมาร์ทโฟน Mi สิบเอ็ด Lite มีจุดเด่นในเรื่องของความบางและมีน้ำหนักเบา โดยตัวเครื่องมีความหนาเพียง หกจุดแปดหนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งบางกว่า Mi สิบเอ็ด ประมาณ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรัม ซึ่งเบากว่า Mi สิบเอ็ด ถึง สามสิบเจ็ด กรัมเลยครับ มีสีสันสุดสดใสถึง หก สีให้เลือกด้วยกันครับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Lite มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และ Dolby Vision ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามสอง จี ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ลำโพงคู่สเตอริโอ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi สิบเอ็ด Lite มีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเริ่มวางจำหน่ายแล้วครับ พิเศษซื้อช่วง Early Bird ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสี่ รับฟรีของแถม หูฟัง Mi True Wireless Earphone Basic ทู มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ